มาลุ้นกันดีกว่าคุณผู้ชมคะระหว่างหมายเลขหนึ่งเนื้อหนึ่งปีหนึ่งกิโลกรัมกับหมายเลขสองหวีซอยผมที่แพงที่สุดในโลกอะไรแพงกว่า
เต้นอ่ะข้อนี้ตื่นเต้นอ่ะ
กองเชียร์มา
เฮ้ยพี่ใบ
เฮ้ยกองเชียร์มาโอ้โหสองบาทเลย
คำตอบก็คือหมายเลขหนึ่งคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะเนื้อหนึ่งปี ข้อนี้คนที่ตอบถูกต้องนะคะคุณหนูเล็กคุณเพชรคุณบูม อยากรู้ไหมคะหวีซอยผมแพงที่สุดในโลกนี่ราคาเท่าไหร่
ก็ประมาณทายนะทายนะ
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ แปดหมื่น
ว่าไม่ถึง
ผมคิดว่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน
ไม่ถึง
อ่ะ
บูว่าหลักหมื่นน่าจะหลักหมื่น
ประมาณไม่เกินห้าหมื่น
อ้าวลองดูค่ะหวีซอยผมที่แพงที่สุดในโลกราคาอยู่ที่ สองหมื่นบาท
นี่ไง
โอ้ยปก
อุ้ยเนื้อแพงกว่าสองหมื่นเหรอโลนึงสองหมื่นเหรอ
ต้องบอกเลยว่าเนื้อหนึ่งปีหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่
How much?
สองหมื่นห้าพัน บาท
สองหมื่นห้า
เห็นไหมถึงบอกมันยาก
จานเมื่อกี้เนี้ยที่เอา
ข้อนี้
เกี่ยวกันนิดเดียว
มาสองหมื่นห้าพัน
จานเมื่อกี้จานละสองหมื่นห้า
ใช่
ก้อนเมื่อกี้สิบสองกิโลอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ
ก้อนเมื่อกี้โอ้
ต้องขอขอบคุณหวีซอยผมจาก Mark Tawin Ultimate Hair Solution มากๆค่ะแล้วก็เนื้อเมื่อกี้นะคะเนื้อ Dry Age จากร้าน Lady Butcher